ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งปรึกษาปัญหาชีวิตกับรุ่นพี่ที่เขาเคารพนับถือ รุ่นพี่ครับ ผมโดนภรรยานอกใจไปมีคนอื่น ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ตอนนี้ผมเจ็บปวดและก็เสียใจมากๆเลย หลังจากที่รุ่นพี่ได้ฟังเรื่องราวอยู่นาน ก็ได้พูดขึ้นว่า เหตุผลที่เธอนอกใจนายน่ะ มันไม่สำคัญแล้วล่ะ เพราะยังไงเธอก็ไปแล้ว นายทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้เร็วๆก็พอ แต่ว่าถ้านายถามฉันว่าควรจะทำยังไงต่อ ฉันก็คงจะต้องบอกว่า นายก็แค่ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไปให้ได้เท่านั้น เมื่อฟังจบชายหนุ่มจึงพูดขึ้นมาว่า ผมอุตส่าห์มาปรึกษาพี่ แต่ทำไมพี่ถึงแนะนำเรื่องธรรมดาแบบนี้กับผม รุ่นพี่ยิ้มเบาๆก่อนที่จะพูดว่าจำไว้นะ ความจริงมันเป็นอะไรที่ง่ายและชัดเจนมาก แต่บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่อยากฟังด้วยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่นายสามารถยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้ เมื่อนั้นนายจะเข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอน